คุณเอกจะเป็นประเภทอะไรประเภทอะไร
ประเภทเราเด่นอยู่ที่โกยซีหมี่
อ๋อเป็นกวยซีหมี่
โกยซีหมี่
โกยซีหมี่
กวยซีหมี่แล้วจะไปยังไงเพราะว่า
ไปทำให้ใหม่ยังไงเนาะ
เราก็จะมีเส้น
ใช่ครับ
เรารู้ว่ามันใหม่
เส้นที่เอาไป
ก็เส้
เส้นก็เส้น
จี่
นไก่
เดิมไก่ก็ไก่
เส้นไก่
ไก่เอาไปสไลด์เป็นเส้นเล็ก
ใช่ไหม
เดี๋ยว
คนสมัยใหม่มัน
ผมมีวิธีในการกินแบบสมัยใหม่
ฮะ
โอ้ โห
ๆมีวิธีกินแบบสมัยใหม่
ครับสมัย
ให้คนรุ่นใหม่ได้กิน
โอ้ย
แต่เป็นกวยซี
โอ
สมัยรุ่นแต่เป็นโกย้ซีหมี่
หมี่แต่ให้คนสมัยใหม่กิน
เออ
ครับ
โหอยากรู้
อยากรู้เลยกินแบบไหนอ่ะ
อยากรู้ยังไงอะ
กินแบบไหน
แบบ ชาบู
ชาบู
เฮ้ย โกยซีหมี่ชาบู
ครับ
งงนะโกยซีหมี่ชาบู
เพราะเมื่อกี้คือเอามาตักราด
ตักละ
แต่นี่คือต้องเหมือนเป็นหม้อ
เอาไปจุ่ม
วัยรุ่นชอบ
ครับผม
จุ่ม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 
โอ
ชอบเลย้ดูครับ
ดูเลยนะ ดูเลยนะ
ยดูค่ะ
ดูฮะ
นี่ตื่นเต้นแล้วเอามา
ตามค่ะ โ
โอ้โห
ฮะนี่เหรอ
ห
เนี่ยครับ
เดี๋ยวโกยซีหมี่ที่เราเห็นตั้งแต่ต้นรายการมันคนละเรื่องเลยนะ
ครับ มันคนละแบบเลยฮะ
ไอ้น้ำเนิ้มราดไม่มีแล้ว
ไม่มีครับ
ไม่มีค่ะ
แต่เป็น
หม้อ
ชา
ชา
ชาบู
บู
บู
สุกี้
ครับ
ผมไม่เคยเห็นหม้อแบบนี้เลย
โอ้นี่เอาแล้วนี่ไงหม้อ
ไม่เคยเห็น
มันเป็นหม้ออะไรครับเนี่ย
ตั้งแต่รุ่นไหนเนี่ย
หม้อไฟตั้งแต่รุ่นพ่อผมนะครับ
โอ้
คือหม้อไฟโบราณเหรอ
โบราณครับ
ตั้งแต่อาหารแล้วนี่เป็นภาชนะอีกก็เอาทรงนี้
อีกครับ
อ๋อค่ะ
ไม่มีไม่น่าจะมีใครอย่างนี้นะครับต้องมาลุกอย่างนี้นะครับไม่อย่างนั้นไม่อร่อย
แล้วไฟลุกอย่างนี้ นะ เอา
โอ้ต้องร้อนมากๆนะคะ
แล้วจะคีบไงเป็นแผ่นใหญ่ๆเหรอ
นี่ตัดเป็นวงกลมนะคะเราตัดแบบ
อ๋อนี่ตัดให้แล้วเหรอ
ตัดให้แล้วครับเป็นแบบ
พิซซ่าเป็น
อ๋อเดี๋ยว
พิซซ่า
สามเหลี่ยม
อ๋อแล้วก็ไปจิ้มลวกอย่างเงี้ยเหรอแล้วไป
ฮะ
ครับ
ชาบูอยู่ในนี้
แล้วก็
ว้าว
ซัดเลยครับ
ว้า วได้รูปลักษณ์ด้วยเอาแล้วนะจะเปิดแล้วนะอ้าวคุณเอกเปิดให้ดูหน่อยปึ๊บ
อ่าผมเปิดเลย
โอ้
เฮ้ย
โอ้โห
เดี๋ยว
อุ้ย
เราเห็นอะไรเราเห็นอะไร
มีอะไรบ้างเนี่ย
คืออันนี้คืออะไรคะเนี่ย
ผักกาด
ฮะ
ขาวตะกี้นะฮะ
โอ้
ผักกาดขาวเมื่อกี้
จากตัวน้ำแกงซี่โครงหมู
โอ้นี่อะไร
แล้วก็ ตัวพริกหยวกไส้กุ้งตะกี้
ฮะ
พริกหยวกไส้กุ้ง
ฮะ
เอามารวมกัน
มาอยู่ในนี้ด้วย
เอามาอยู่ในนี้แล้วก็ตัวบะหมี่
เอาแล้วน้ำอ่ะแล้วน้ำล่ะ
น้ำเนี่ยจะเป็นน้ำตัวของพริกหยวกไส้กุ้งครับ
โอ้ที่เราชอบ
แต่เรามาเพิ่มเป็นตัวเหมือน
นะอ๋อ
อ่ะ
ตัวน้ำซุป
มาเป็นน้ำซุปอยู่ตรงนี้
ใช่ใช่ครับ
เนอะอ่ะ
แล้วก็ตัวบะหมี่โกยซีหมี่
เป็นอย่างนี้
เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาสามอย่างนี้มารวมกัน
อ่ะ
น้องก็เอา
อันนี้ท่านผู้ชมเรากำลังรับประทานโกยซีหมี่นะครับแต่เป็นชาบู
นี่ครับ
ไม่ใช่ค่ะชาบู
ชาบูโกยซีหมี่
แล้วเราก็จะต้องจุ่มครับถ้าเป็นชา
อ่ะ
อ่
บู
เอาแล้วก็มากันหลายคน
า
ถูกต้องครับ
แล้วก็จุ่ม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 อย่างนี้ใช่ไหม
จุ่มเลย
แล้วก็เขย่าเขย่า
ครับ
จุ่มแบบนี้
ไหม
เขย่าเลยครับ
มีผักกาดอะไรมาเลยใช่ไหม
ต้องมีครบ
ครับครับ
แต่
3อย่างค่ะ
ตรงนั้นก็ test บะหมี่ไปแล้ว เป็นไงคะ
อืม
เข้มข้น
อือหือ
น้ำซุปเขาจะเข้มข้นกว่าเดิมอ่ะ มากกว่าน้ำซุปโกยซีหมี่เพราะว่ามีความหวานของผักกาดขาวใช่ครับ
อ่า
และพริกหยวก
พริกหยวกก็จะ
กับมีกุ้ง
เผ็ดเผ็ด
ให้ความเผ็ดนิดนึง
แล้วมีกุ้ง
ครับผมนี่ฮะ
น้ำ เนิ้มกุ้งออกมาด้วยคือตัวหมี่เขาเด่นอยู่แล้ว
อืมค่ะ
ฮะ
ครับ
พอตัวซุปนี้ก็ต่างหากเลย
อื ม
มันก็เลยอีกรสชาติหนึ่งเลยนะอะไรเนี่ยโกยซีหมี่ได้เดินทางมาถึงตรงนี้แล้ว
<laughs> ครับครับผม
นี่เมนูใหม่นะท่านผู้ชม
อันนี้เรียกได้ว่า
และต้องมีขาย
ขายจริงๆใช่ครับ
จริงๆที่ร้านนะพรุ่งนี้เป็นต้นไปไปสั่งเลยนะ
ครับ
เขาขายเป็นชุดแบบนี้
ครับผม
กี่หมื่น
อ๋อแค่500 บาทครับ
โอ้
500 ก็เป็นครอบครัว
500 ครับ
ครอบครัวครับ
ได้สบายมากเลย
เนาะประมาณ5 คนได้เลยอ่ะ
เอาละถึงเวลาสำคัญ
โอ้ยกำลังกิน
<laughs> ได้รับประทานได้
ครับ
ชื่อเมนูอะไรผมขอฟังช้าๆเลย
อ่าชาบู
ชื่อว่า เอาคำว่าชาบูขึ้นเลยนะ
อืม
ใช่ครับ
ชาบูชาบู
ชาบู
โกยซีหมี่
โกยซีหมี่วันนี้
โกยซีหมี่
อ่าอากง
อ๋อ
อากง
กองอืม
เพราะ
ให้เกียรติอากงเลยนะ
เพราะถ้าไม่มีอากงก็ยังไม่มีนิวเฮงกี
อือหือ
ดูฟังเลยใช่ไหม เวลาเราพูดถึงที่ถิ่นที่เกิดใช่ไหม
บรรพบุรุษ
ใช่
เราได้เติบโตอะไรขึ้นมานะแล้วเรายังนึกถึงผู้ นะ
บรรพบุรุษของเราผู้
ก็เลย
กำเนิดให้กำเนิดเราอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อเอากงมาตั้งเลย
มีพระคุณนะ ครับ
เอาเลยครับพี่
เอาท่านผู้ชมนะกลายเป็นเรื่องราวของชาบูโกยซีหมี่อากง
อากง
ฮะ
นะก็ไปลองชิมกันได้เลย
อร่อยมาก
เอาสรุปร้านต่างๆอยู่ตรงไหนชื่ออะไรครับ
เชิญครับ
ชื่อร้านนิวเฮงกี่นะครับตั้งอยู่ระหว่างซอยเจริญกรุง39กับ41นะครับเปิดเวลา
จ้ะ
10:30 นจนถึง 3 ทุ่มครึ่งครับครับผม
3 ทุ่มครึ่ง 10 โมงเช้านะ 10 โมงครึ่งกับ3ทุ่มครึ่งนี่ก็คือทั้งหมดของนิวเฮงกีนะครับร้านนี้ก็จะได้เข้าสู่ทำเนียบร้านอร่อย
ใช่ครับ
เอาละขอมอบและการันตีว่านี่คือร้านอาหารระดับปัญญา 5 ดาวนิวเฮงกีมอบให้ด้วยครับ
ครับขอบคุณ
โอ้โหอร่อยมาก